สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ช่วงนี้ประเทศไทยหลายๆพื้นที่ก็มีฝนปกคลุมนะครับเนื่องจาก อิทธิพลของพายุไซโคลนโมคานะครับที่อ่าวเบงกอลตอนเย็นเอ่อตอนบนนะครับแล้วก็คาดว่าจะขึ้นฝั่งแถวประเทศพม่าเพื่อนบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ส่งผลกระทบให้ ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและตะวันออกนะมีฝนตกชุกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะตกต่อเนื่อง ต่อไปนะครับทีนี้พรุ่งนี้นะครับประเทศไทยนะครับมีการเลือกตั้งใหญ่นะครับก็คือเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เลือกตั้ง รัฐบาลที่จะมาบริหารประเทศนะครับเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับว่าพรุ่งนี้ลักษณะอากาศจะเป็นยังไงนะครับสำหรับหลายๆท่านจะต้องออกไปเลือกตั้งนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องที่อยู่แถวภาคเหนือนะครับที่อาจจะต้องเดินทางไกลไปยังหน่วยเลือกตั้งหรือว่าพื้นที่อื่นก็แล้วแต่นะครับมาอัปเดตข้อมูลนิดนึงนะครับว่าพรุ่งนี้ ปริมาณฝนจะเป็นยังไงนะครับก็ดูจากโมเดลนะครับก็พรุ่งนี้ พายุจะเริ่มขึ้นฝั่งที่ประเทศพม่าเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยเนี่ย มีฝนตกชุกนะครับ ทั่วนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับพี่น้องที่อยู่แถวภาคเหนือแล้วก็ด้านตะวันตกของประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบนิดนึงนะครับในส่วนของพายุเนื่องจากว่าเขามาเฉียดในส่วนของประเทศพม่า ซึ่งอยู่ติดกับประเทศไทยฝั่ง ภาคเหนือนู้นนะครับก็จะทำให้มีฝนตกชุกเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งก็อย่าลืมในส่วนของ พกร่มไปด้วยนะครับ พกร่มเพื่อที่จะป้องกันฝนแล้วก็ระวังในเรื่องการเดินทางนะครับในหลายพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักแล้วก็ ตกชุกนะครับโดย เมื่อดูจากโมเดลจะเห็นว่าทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับแล้วก็รวมทั้งตะวันออกก็จะมีฝนตกค่อนข้างจะครอบคลุมในส่วนของพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ในส่วนของพรุ่งนี้ตอนตั้งแต่ทั้งวันนะครับพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นจะไปเลือกตั้งช่วงไหนก็ ให้เตรียมในส่วนของ อุปกรณ์ในการป้องกันฝนนะก็คือร่มนะครับก็ ดูลักษณะฝนแล้วก็น่าจะจะครอบคลุมในหลายๆพื้นที่นะครับในในพรุ่งนี้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปในช่วงเช้าจะจะนั่นกว่านะครับเพราะช่วงบ่ายฝนอาจจะตกชุกมากขึ้นดูจากโมเดลนะครับ ซึ่งก็เป็นลักษณะของฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายนะครับหลายๆพื้นที่ก็น่าจะได้รับฝนแล้ว ที่ยังไม่เคยได้ก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าที่ยังไม่ได้นี่ก็ต้องรอต่อแต่ส่วนใหญ่รอบนี้จะครอบคลุมค่อนข้างจะจะเยอะนะครับในส่วนของฝนรอบนี้ซึ่งดูลักษณะตามโมเดล ตรงเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นจำลองเกิดฝนชุกนะครับแล้วก็ดูภาพเรียลไทม์ในช่วง วันนี้นะครับเที่ยงของวันเสาร์ที่ สิบสามเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับมีกลุ่มเมฆฝนนะครับแล้วก็ พายุกำลังเคลื่อนที่หมุนเป็นเกลียวนะครับด้วยความเร็วลมประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมุนรอบจุดศูนย์กลางนะครับในขณะเดียวกันก็เคลื่อนที่ไปด้านตะวัน ด้านเหนือเฉียงตะวันออกเล็กน้อยนะครับประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ลักษณะจะเป็นหมุนควงนะครับหมุนควงแล้วก็มาเหนี่ยวนำทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดเอาความชื้นมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยตอนบนนะครับส่งผลให้เกิด ฝนตกนะครับแล้วก็ฟ้าจะครึ้มตลอดในช่วงนี้ฝนจะตกลักษณะ ตกแล้วหยุดหยุดแล้วตกแล้วก็ตกเบาสลับตกหนักนะครับ ก็ลักษณะฝนเช่นนี้จะทำให้เกิดการสะสมของน้ำนะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ ลาดเชิงเขาหรือว่าที่หุบเขาเนี่ยครับก็จะเสี่ยงที่จะเกิดในส่วนของ ดินถล่มโคลนถล่มได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับโดยทั่วไปนะครับสภาพอากาศโดยทั่วไปก็คือภาพรวมจะมีฝนตกเกือบทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ ภาคเหนือเนี่ยมีฝนประมาณร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่แถวภาคเหนือที่จะออกไปเลือกตั้งก็วางแผนดีๆนะครับควรจะออกไปตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายฝนอาจจะตกชุกแล้วก็อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการไปเลือกตั้งได้นะครับ ภาคเหนือก็ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านตากเพชรบูรณ์นะครับจะมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพรุ่งนี้ก็มีฝนร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับก็น่าจะน้อยกว่าภาคเหนือนิดนึงนะพรุ่งนี้พายุเฉียดมาด้านภาคเหนือนะเพราะฉะนั้นจะเหนี่ยวนำให้ภาคเหนือเนี่ยมีเกิดฝนชุกมากขึ้นนะครับน่าจะครอบคลุมเกือบหมดนะครับ โดย เลยนี่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นครพนม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สกลนคร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอนแก่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคราช หกสิบเปอร์เซ็นต์ อุบลราชธานี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตว่าแถวอีสานด้านตะวันอีสานด้านล่างนี่ก็จะมีฝนฝนชุกกว่าด้านบนนะครับในส่วนของ ภาคอีสานในพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนองเท่าเช่นเดียวกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็อาจมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยประมาณนครสวรรค์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชัยนาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พระนครศรีอยุธยา หกสิบเปอร์เซ็นต์ กาญจนบุรี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุพรรณบุรี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราชบุรี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นปริมาณฝนคาดการณ์พรุ่งนี้นะครับก็ หลายๆพื้นที่ก็จะชื่นฉ่ำในวันเลือกตั้งนะครับก็พรรคการเมืองหลายๆพรรคก็ลุ้นนะครับ ในส่วนของภาคกลางขออภัยนะภาคตะวันออกนะครับรวมทั้งชายฝั่งนะครับก็ฝน ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับมีฝนตกหนักบางแห่ง แล้วก็คลื่น ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับแล้วก็บริเวณที่ฝนตกคลื่นอาจจะสูงถึงสองเมตรนะครับ ปราจีนบุรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสระแก้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชลบุรี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จันทบุรีและตราดเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในส่วนของภาคตะวันออกพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะภาคใต้นี่ก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งอ่าวไทยนี่นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ แล้วก็ แยกเป็นเพชรบุรี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นครศรีธรรมราช สามสิบเปอร์เซ็นต์ สงขลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยะลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นราธิวาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยประมาณนะครับในส่วนของฝนพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ก็ระวังคลื่นสูงสองเมตรนะเพราะฉะนั้นชาวเรือที่เดินเรือในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ในส่วนของฝนก็ระนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พังงา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภูเก็ต หกสิบเปอร์เซ็นต์ กระบี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สตูล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยประมาณนะครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีฝนตกชุกทั้งวันเหมือนกันนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดย แบ่งเป็นปทุมธานี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นนทบุรี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรุงเทพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สมุทรปราการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ พี่น้องกรุงเทพมหานครพรุ่งนี้ที่จะออกไปเลือกตั้งก็วางแผนแต่เนิ่นๆนะครับใครที่ บ้านอยู่ไกลหน่วยเลือกตั้งก็วางแผนการเดินทางตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับในส่วนของการเลือกตั้งอย่าไปช่วง ใกล้ปิดหีบนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าฝนบางทีฝนตกหนักอาจจะทำให้เกิดอุปสรรค ถึงขั้นไปเลือกตั้งไม่ทันได้นะครับในส่วนของพรุ่งนี้ ก็เป็นข้อมูลในส่วนของ ข้อมูลคาดการณ์ปริมาณฝนในวันเลือกตั้งใหญ่ของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้เป็นวันเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่อำนาจ กลับมาอยู่ในมือของประชาชนอย่างเราๆที่จะไปกานะครับก็ เลือกคนที่รักแล้วก็เลือกพรรคที่ชอบนะครับก็ ใครมาโน้มน้าวอะไรเราใครมาให้สิ่งของอะไรก็ไม่ต้องอาจจะรับแต่ว่าก็เลือกในสิ่งที่เราคิดว่า เป็นคนดีนะครับแล้วก็จะสร้างความเจริญให้กับประเทศไทยเราได้นะครับโดยประมาณสี่ปีอำนาจกลับมาหาเราครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ เลือกดีๆนะครับก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนนะครับที่เป็นอิทธิพลของพายุ ไซโคลนโมคานะครับก็ถือว่าเป็นพายุ หมุนเขตร้อนลูกแรกนะครับที่ส่งกับผลกระทบต่อประเทศไทยแล้วก็น่าจะก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงจากฤดูแล้งเข้าสู่ฤดูฝนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็น่าจะประกาศแจ้งเตือนในส่วนของการเปลี่ยนแปลงฤดูจากฤดูร้อนนะครับ ไปเป็นฤดูฝนนะครับวสันตฤดูนะครับ ก็พี่น้องเกษตรกรหลายๆคนก็จะได้เตรียมตัวในการเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำนานะครับก็รอฝนในส่วนของคนที่ทำไร่ก็น่าจะเริ่มปลูกได้แล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเดินทางนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับแล้วก็ ใครที่อยู่บนที่ราบเชิงเขาที่ลาดเชิงเขาหรือหุบเขานี่ก็ระมัดระวังในส่วนของดินถล่มนะครับ ดูความสวยงามของพายุนะครับที่หมุนนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็เหนี่ยวนำทำให้เกิดความชื้นจากทะเลเออจากฝั่งอันดามันนะครับ มาปกคลุมประเทศไทยนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ถ้าลมนี้พัดปกคลุมประเทศไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ ถือว่าเป็นสัญญาณนะครับส่งผ่านมาว่าเปลี่ยนฤดูเป็นฤดูฝนแล้วก็จะทำให้ฝนตกชุกมากขึ้นนะครับใน ในช่วงหน้ามรสุมนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับในส่วนของช่องส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับก็ขอบคุณแล้วก็น้อมรับคำติชมทุกประการนะครับขอบคุณครับ